วันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ
ขอให้การกิจกรรมในวันนี้เนี่ยดำเนินไปได้ด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็คิดว่าได้เวลาสมควรแล้ว ขอเปิดกิจกรรมโครงการผู้สูงวัยเล่านิทานเล่นเกมสันทนาการเพื่อสร้างเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดไทร ของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีณบัดนี้ครับ
โดยมีดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี สมาชิกสภาเทศบาล นายอำพล ยุติโกมินทร์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนชุมชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดไทร